สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามและก็รับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มื้อนี้ มาสวัสดีกันยามค่ำคืนเนาะค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดี มืดมือค่ะ สำหรับมื้อนี้วันพฤหัสบดี ตอนนี้ก็ ล็อกกิ๊กก็กำลังอัดคลิปอยู่ก็สิประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ ปล่อยคลิปไปก็สิประมาณ 3 ทุ่ม กว่าๆเนาะคะสำหรับตัวเลขแนวทางมื้อนี้ล็อกกิ๊กจะมีลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของ เจ๊ตาพารวยแล้วก็ เลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ เป็นแนวทางสำหรับคืนนี้เนาะค่ะให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC แฟนคลับบ่ว่าสิเป็นคนเก่าคนใหม่เนาะได้ติดตามแล้วก็รับชมแล้วก็รับเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางต่องวด ของมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นวันศุกร์ลาวพัฒนา ล็อกกิ๊กก็เลยจะเอามาวาง ทางช่องเนาะ สำหรับสองแนวทางมื้อนี้นะคะเป็นคลิปของ เจ๊ตาพารวย แล้วก็เลขล็อกกิ๊กนะคะ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางนะคะจากเจ๊ตาพารวยที่ให้มาวางทางช่องอย่างต่อเนื่องเนาะต่อเนื่องเลยค่ะเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะให้มางวดแรกก็ เข่าก็ถือว่าเข่าเลยเนาะค่ะเพราะว่าสองตัวมาตัว วิ่งรูดเนาะค่ะ ตัวมาตัวเข้าไปที่วิ่ง8เนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของเจ๊ตาพารวย ขอเพิ่นมาวางครั้งแรกเนาะ แนวทางก็เฮงปังไปเลยเนาะค่ะสำหรับตัววิ่งตัวรูด วิ่งเลย80นี่ก็ได้แบบตรงๆเนาะค่ะ แบบบ่ต้องกลับพร้อมต่างหากเนาะวิ่ง8สำหรับตัวเลขแนวทางของเจ๊ตาพารวย คืนนี้เพิ่นก็ให้ตัวเลขแนวทางมาแล้วเนาะล็อกกิ๊กก็เพิ่งจะได้ลงให้มาตอนกลางวันนั่นแหละค่ะแต่ว่าล็อกกิ๊กเพิ่งจะได้เอามาลงเนาะ กะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อถ้าเลขแนวทางหรือว่าอีหยังก็ตามที่มาช้าเนาะอาจจะมาช้าเพราะว่าบางที ตัวเลขก็มาช้าหรือบางทีล็อกกิ๊กอะ ได้มาแล้วแต่ว่าบ่มีเวลาลงล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อถ้าลงช้าให้ FC แฟนคลับบ่ทันใจเนาะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆค่ะตัวเลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะเนาะถ้าเลขบ่เข้าหรือบ่ปังล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะ บ่ว่ากันเนาะค่ะสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาคืนนี้เนาะ คืนนี้ล็อกกิ๊ก เอามาวางให้ต่อเนื่อง จังใดก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ FC แฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้ดีๆเนาะว่าแนวทางเด่น ตัวเด่นตัววิ่งรูดเนาะคะสำหรับเลขล็อกกิ๊กก็ถือว่าเดินดีแล้วก็เข้าเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาคอมเมนต์ให้ดีๆ แล้วก็ตัวเลขแนวทางอีกหลายๆเซียนเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะสำหรับ FC แฟนคลับของแต่ละเซียนเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาดูแลกันเนาะค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ ว่าสิปังต่องวด เขาต่องวดให้แน่เนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของเจ๊ตาพารวย แล้วก็เลขล็อกกิ๊กเนาะไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของเจ๊ตาพารวยเนาะฝากไว้อีกหนึ่งผลงานสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะของเพิ่นเข้าไปวิ่ง8 2ตัวมาตัวเนาะสำหรับวิ่ง8ของเพิ่นบนออก480ล่างออก14เนาะเอาไปที่วิ่ง8เนาะวิ่งรูดยังไงก็ไปได้สุดนะคะสำหรับ80เข้าไปที่เต็มๆเหมือนกันเนาะถึงจะจับคู่ให้ไม่ผ่านเนาะถึงจะจับคู่ให้บ่ผ่าน แต่วิ่งรูดผ่านเนาะค่ะผ่านล่างก็เกือบแตกเนาะค่ะก็เกือบออกไปเนาะเพิ่นให้มา24ออก14เนาะค่ะเฉียดไปแต้มเดียวเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของเจ๊ตาพารวย ขอให้ปังๆต่องวดเด้อFC ใหม่เก่าที่เขามาติดตามอยู่ตอนนี้ก็ลองเปิดใจรับฟังรับเบิ่งตัวเลขแนวทางของเจ๊ตาพารวยอีกหนึ่งแนวทางเนาะค่ะเพื่อจะมานเพื่อจะเฮงเพื่อจะปังเนาะเอาไปวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางต่องวดเนาะค่ะเพิ่นก็ให้มาแล้วล็อกกิ๊กก็เอามาลงทันทีเลิกงานแล้วมานั่งตั้งกล้องเลยค่ะ <laughs> อาจจะดึกแน่กลางวันทำงานกลางคืนก็ทำงานค่ะเบิ่งแนวทางไปนำกันแล้วก็สำหรับคนนอนดึกเนาะคนนอนดึกอยู่เป็นหมู่กันไปก่อนเนาะค่ะเนาะเบิ่งตัวเลขแนวทางไว้แคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอไว้เพื่อจะเอาไว้เบิ่งไว้แยงมื้ออื่นเนาะดูมื้ออื่นก่อนลาวพัฒนาออกคืนนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเจ๊ตาพารวยลาวพัฒนาวิ่งรูดมี5กับ1 สองตัวหกหางมี53 13 53 15 52 14 50แล้วก็13เนาะค่ะเน้นเจาะเพิ่นให้มาแค่สองหางเนาะเน้นตัวเน้นตัวเจาะ จับตามองไว้ดีๆเนาะค่ะเพื่อเป็นแนวทางปังๆน้องใหม่ไฟแรงมาแรงเนาะค่ะ15แล้วก็50นะคะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ เลขเปิ้ลเพิ่นก็จะมี55กับ11สามตัวสามหางมี531 530 550เลขสามตัวก็มีแค่สามหางเองเนาะสำหรับของเจ๊ตาพารวยฝากไว้อีกหนึ่งแนวทาง อีกหนึ่งทางเลือกเนาะเซียนใหม่ขอฝากเนื้อฝากตัวเรากิ๊กก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับ FC แฟนคลับคือกันเนาะคอยเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเบิ่งตัวเลขแนวทางไปนำกันเพื่อได้ลุ้นเพื่อได้มานเพื่อได้เฮงเพื่อได้ปังไปนำกันเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเด้อสำหรับ FC แฟนคลับคนใหม่ถือว่าใหม่หั่นละเนาะค่ะเพราะว่าเจ๊ตาเพิ่งมาเป็นงวดแรกงวดที่สองฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยค่ะ ไปต่อของเลขล็อกกิ๊กเนาะเลขล็อกกิ๊กสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของล็อกกิ๊กเนาะค่ะเลขล็อกกิ๊กก็เข้าไปที่ตัววิ่ง วิ่งรูดเนาะวิ่ง4เห็นคอมเมนต์ของ FC วังเศร้าเนาะวังเศร้าหรือเมื่อวานก่อนที่ลาวพัฒนาจะออกเนาะเพิ่นมาคอมเมนต์ให้ล็อกกิ๊กก็เห็นอยู่เนาะค่ะแต่ว่าบ่ทันได้ตอบเพิ่งจะตอบคอมเมนต์เพิ่นมื้อนี้ล่ะ <laughs> อันมีแต่กดหัวใจให้แล้วก็ถูกใจให้เนาะสำหรับที่เพิ่นเอิ้นว่าหยังล่ะเหรอเพิ่นเอาไปเทียบบ่เหรอเอาไปจับคู่ไปเทียบกันลืมคอมเมนต์ซะละว่าของเลขมีที่มาของเลขมีที่มาให้มาตัวเด่นเนาะ2กับ4แล้วเพิ่นเลยว่าแล้วของล็อกกิ๊กก็3กับ4ตรงกันที่4แล้วสิออกมาเป็นอีหยังติถือว่าเป็นแนวทางวิเคราะห์ของเพิ่นที่แบบก็ถือว่าวิเคราะห์ได้แม่นอยู่เนาะค่ะคือเว้าได้จับถูกจับจุดอยู่เนาะสำหรับตัวเลขแนวทาง เป็นข้อคิดที่ดีเนาะแล้วก็เป็นแนวทางที่ตรงกันที่แม่นยำเลยเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางที่ FC แฟนคลับมาคอมเมนต์ให้เมื่อวานบ่เหรอก่อนลาวพัฒนาสิออกเนาะมื้อนี้เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์อีกกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ อาจสิจำชื่อบ่ทันได้เทื่อเพิ่งเบิ่งเมื่อกี้ล่ะค่ะก็เลยพอดีเลยได้เอามาเว้ามาพูดคุยกันเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาดูแล้วก็คอมเมนต์ให้เนาะ เพื่อเป็นแนวทางให้ FC แฟนคลับเขาได้วิเคราะห์ไปนำกันเนาะค่ะ เอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะเผื่อบางคนเนาะ อยากตามหลายๆเซียน แต่เราบ่สามารถตามได้หมดทุกเซียนเนาะแต่เอามา จับใส่กัน วิเคราะห์ใส่กันเนาะ จั่งใดก็ขอให้เฮงขอให้ปังต่องวดเนาะค่ะ แล้วก็ขอให้ FC แฟนคลับ เข้ามาคุยเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะสำหรับแนวทางดีๆ เข้ามาแนะนำให้กันได้เนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะที่ถือว่าเพิ่นนี่เข้ามาเบิ่งวิเคราะห์ให้อย่างดีเลยเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ เบิ่งต่อเนื่องกันไปเลยเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางใหม่ของเลขล็อกกิ๊กเนาะ แคปหน้าจอเด้อ FC แฟนคลับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวิ่งรูดมี 8 กับ 9 2 ตัว 6 หางมี 81 91 82 92 83 แล้วก็ 93 นะคะ เน้นเจาะมีอยู่ 4 หาง มี 81 91 83 แล้วก็ 93 นะคะ เลขเบิ้ลก็จะมี 88 กับ 99 3 ตัว 4 หางมี 891 892 893 แล้วก็ 889 เนาะ เน้นเจาะมีอยู่ 2 หางนี้เนาะค่ะสำหรับ 3 ตัว จังใดก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งแนวทางเนาะสำหรับตัวเลขแนวทาง FC ผู้ใดถูกอกถูกใจหรือว่ามักเนาะ เอาไป เพื่อเป็นแนวทางคือเก่าคือว่าล่ะค่ะ เลขล็อกกิ๊กก็อาจจะ น้อย ก็ถือว่า มันก็บ่ได้แม่นยำเสมอไปคือว่าแล้วเนาะค่ะ วิ่งรูด ซะส่วนมากที่สิมาดี FC เพิ่นก็มาคอมเมนต์ให้ตัวเด่นตัววิ่งรูดสายวิ่งสายรูดคันบ่เมื่อยวิ่งบ่เมื่อยเรียนก็ตามกันเนาะค่ะ <laughs> สำหรับแนวทางวิ่งรูดของเลขล็อกกิ๊กเนาะ เน้นจอก็อาจสิมีหลุดบ้าง เข้าบ้างเนาะ ก็กราบขอบพระคุณแล้วก็กราบขออภัยไว้ก่อนเนาะถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังกราบขอบพระคุณที่ยังเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางช่องล็อกกิ๊กคือเก่าเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าให้คำแนะนำเข้ามาได้คือเก่านะคะสำหรับ FC แฟนคลับ แคปหน้าจอเอา จังใดคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาดู แล้วก็เข้ามาวิเคราะห์ซอยกันเนาะค่ะ ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งแนวทางที่ดีๆเนาะ เอาไปลุ้นกันเนาะพรุ่งนี้วันศุกร์ สองทุ่มครึ่งสำหรับลาวพัฒนาของเลขของเจ๊ตาพารวยแล้วก็เลขล็อกกิ๊กเนาะ เอาไว้ไปเป็นแนวทางอีกหนึ่งทางเลือกขอให้ FC แฟนคลับมันมาเงงๆเด้อมืออื่น ขอให้ปังๆสำหรับคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเจ๊ตาพารวยนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแล้วก็กราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับบ่ว่าสิเป็นคนเก่าคนใหม่เนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าเว้าบ่เซานี่แหละค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ